สวัสดีทุกคนนี่ลุงแมวเองนะครับ สำหรับในคลิปนี้เนี่ยลุงแมวก็จะมานำเสนออีกหนึ่ง build ดีๆของตัวละคร Wukong ในสไตล์ของลุงแมวให้ทุกๆคนได้รับชมกันซึ่ง build ดังกล่าวนั้นก็มีชื่อว่า Monkey Duo โดยจะมีรายละเอียดเป็นยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เริ่มต้นกันที่ระบบ Helminth ลุงแมวได้มีการสลับเอาสกิล War Cry ของ Valkyrie เข้าไปแทนที่สกิล Primal Fury เพื่อที่เราจะได้มี buff เอาไว้คอยช่วยเพิ่มค่า armor และเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับอาวุธ melee ของเรา ต่อมาก็จะเป็นวิธีการจัด mod ของ Wukong ใน build ดังกล่าวซึ่งก็จะมีวิธีการจัด mod ตามนี้เลยครับ เริ่มต้นกันที่ mod Aura ลุงแมวเลือกใส่เป็น mod Steel Charge นะครับเพื่อที่จะเพิ่มค่าพลังโจมตีพื้นฐานให้กับอาวุธ melee ขึ้นไปอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแถมมันยังเป็น mod Aura ที่ให้ค่า Capacity สูงที่สุดในเกมอีกด้วยแหละครับ mod Umbral Intensify เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับสกิลต่างๆของ Wukong mod Prime Continuity เพื่อเพิ่มระยะเวลาในการคงอยู่ของสกิลต่างๆให้ได้นานมากยิ่งขึ้น mod Umbral Vitality Umbral Fiber Prime Vigor และ Gladiator Resolve เพื่อเพิ่มค่าพลังชีวิต ค่า shield และค่า armor ของ Wukong ให้ได้เยอะๆ ตัวของมันกับร่างแยกเนี่ยจะได้อึดแบบสุดๆไปเลยนั่นเองนะครับ mod Adaptation เพื่อช่วยลดทอนความเสียหายต่างๆลงไปอย่างละ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลาที่เราได้รับความเสียหายประเภทนั้นๆเข้าไปอย่างต่อเนื่อง mod Prime Sure Footed เพื่อป้องกันตัวเราจากการติดสถานะชะงักหรือว่าล้มลงได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม และสุดท้ายก็คือ mod Eternal War ซึ่งจะช่วยทำให้เวลาที่เราใช้อาวุธ melee ฆ่าศัตรูได้หนึ่งตัวเนี่ยระยะเวลาของ buff จากสกิล War Cry มันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆจนไปสูงสุดอยู่ที่ไม่เกินสองเท่าของระยะเวลา buff ปกติ ส่วนเรื่องของ Arcane เนี่ยลุงแมวขอแนะนำให้ใส่เป็น Arcane Grace คู่กับ Arcane Guardian นะครับตัวของ Wukong มันจะได้ถึกมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะฟื้นฟูค่าพลังชีวิตของตัวเองได้เวลาที่โดนศัตรูโจมตีใส่ หรือถ้าหากใครคิดว่าตัวเองถึกพอแล้วเนี่ยจะหยิบเอาเป็น Arcane Strike มาใส่แทน Arcane Guardian เพื่อเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้กับอาวุธ melee ของเราก็ได้นะครับไม่ว่ากัน ซึ่งสำหรับวิธีการเล่น Wukong ใน build นี้ของลุงแมวเนี่ยก็จะเริ่มจากการกดใช้งานสกิล Celestial Twin เพื่อเรียกร่างแยกของเราออกมาเอาไว้คอยช่วยสร้างความเสียหายให้กับศัตรูอีกทางหนึ่งด้วยอาวุธปืน จากนั้นก็ให้เรากดใช้งานสกิล War Cry แล้วก็เอาอาวุธ melee ที่พกติดตัวมาด้วยไล่หัวศัตรูไปได้แบบยาวๆเลยครับ โดยอาวุธ melee ที่จะนำเอามาใช้คู่กันกับ Wukong ใน build นี้เนี่ย ก็สามารถเลือกใช้เป็นอาวุธ melee meta เดินตีทั่วๆไปได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Orthos Prime Cronian Prime Nikana Prime หรือว่า Machete Wraith เป็นต้น เพราะว่าอาวุธพวกนี้เนี่ย มันจะมีค่า stat ที่ค่อนข้างสมบูรณ์แบบในตัวของมันเองอยู่แล้ว ทั้งโจมตีไว โจมตีแรง critical เยอะ status chance สูง แล้วแถมมันยังมีค่า slash damage สูงขึ้นมาแบบโดดๆอีกด้วยล่ะครับ ส่วน build mod ที่เราจะใช้กับอาวุธ melee เหล่านี้เนี่ย ก็น่าจะเหมือนเหมือนกันทั้งหมดเลย คือประมาณนี้ครับ หรือถ้าหากใครที่มี Riven mod แจมๆอยู่ แล้วจะเอามาใส่แทน mod สักใบหนึ่งในนี้ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน และสำหรับใครที่อยากจะได้ความต่อเนื่องในการโจมตีศัตรู โดยที่ไม่ต้องมาคอยคำนึงถึงค่าพลังชีวิตของตัวเองมากนักเนี่ย ก็สามารถใส่ mod ที่มีชื่อว่า Healing Return เข้าไปแทนที่ mod Berserker ได้เลยนะครับ โดยความสามารถของไอ้เจ้า mod ใบนี้เนี่ย ก็จะช่วยทำให้เราได้รับการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตจำนวนหนึ่ง ในทุกๆ ครั้งที่เราทำการโจมตีใส่ศัตรูที่กำลังติดสถานะผิดปกติอยู่ด้วยอาวุธ melee ของเรา ทีนี้เราก็จะไม่ต้องมาคอยกังวลเกี่ยวกับค่าพลังชีวิตของเราอีกต่อไปแล้วล่ะครับ และในเมื่อเราเลือกที่จะใช้งานอาวุธ melee เป็นหลักแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่จะลืมไปไม่ได้เลยนั่นก็คือ Skill Power Spike ของ Naramon Focus ที่จะช่วยทำให้ตัวเลข melee combo ของเรานั้น มันค่อยๆหายไปทีละหน่อยนึง ไม่ได้หายไปทีเดียวหมดหลอด เหมือนกับตอนที่ยังไม่ได้เปิดการใช้งาน ส่วนอาวุธปืนที่เราจะนำเอามาใช้คู่กันกับร่างแยกของ Wukong ใน build นี้เนี่ย ก็สามารถเลือกใช้เป็นอาวุธปืน meta โจมตีหมู่ทั่วๆไปได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น คูว่าบรามา คูว่านูคอ คูว่าออกริส หรือว่าเชดูเป็นต้น เพราะว่าปืนพวกนี้เนี่ยมันใช้งานง่าย ระยะโจมตีก็กว้าง แถมมันยังสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างรุนแรงมากๆอีกด้วยล่ะครับ แต่ว่าสาเหตุจริงๆ ที่ลุงแมวแนะนำให้ใช้เป็นอาวุธปืนพวกนี้เนี่ย นั่นก็เพราะว่า เอ ไอ ร่างแยกของเรานั้น มันค่อนข้างที่จะโง่ ก็เลยต้องให้อาวุธปืนที่มันยิงง่ายๆ และเข้าเป้าชัวร์ๆไปใช้งานซะหน่อย ส่วน build ที่เราจะใช้กับอาวุธปืนเหล่านี้เนี่ย ก็ build ตาม meta ทั่วๆไปของอาวุธปืนแต่ละกระบอกได้เลยนะครับ แต่ถ้าหากใครยังหาแนวทางในการ build mod ไม่ได้เนี่ย ในช่องของลุงแมวมีคลิปสอนจัด mod ให้อยู่นะครับ และนอกจากสอง skill หลักที่เราได้ใช้งานมันออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ยังเหลืออีกสอง skill ที่เราสามารถใช้งานมันได้อยู่เหมือนกันนั่นก็คือ skill Cloud Walker ลุงแมวจะเอาไว้ใช้เวลาที่ต้องการจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าแบบเร็วๆในบางภารกิจ เอาไว้ใช้เคลื่อนที่ผ่านกับดัก หรือว่าเซ็นเซอร์ต่างๆในภารกิจ spy โดยที่ไม่ทำให้ศัตรูเกิดการ alert หรือว่ารู้ตัวขึ้น แล้วก็ยังเอาไว้ใช้ฟื้นฟูค่าพลังชีวิตให้กับตัวเอง ในสถานการณ์คับขันต่างๆได้อีกด้วย และสุดท้าย Skill Defy ลุงแมวจะเอาไว้ใช้รับ buff เพื่อเพิ่มค่า armor ให้กับตัวเองในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งก็จะช่วยทำให้ตัวละคร Wukong ของเรานั้นถึกขึ้นมาอยู่พอสมควรเลยทีเดียว โดยเราสามารถที่จะนำเอา Wukong ใน build นี้เนี่ยไปใช้งานได้กับภารกิจเกือบจะทุกๆประเภทเลยนะครับ เพราะว่าตัวละครมันมีความยืดหยุ่นในการเล่นที่สูงมากๆ ทั้งอึดถึก โจมตีไว โจมตีแรง มีร่างแยกคอยเสริมความเสียหาย เคลื่อนที่ทะลุผ่านเซ็นเซอร์ต่างๆไปได้อย่างรวดเร็ว สามารถฟื้นฟูค่าพลังชีวิตของตัวเองได้ แถมมันยังมี skill passive ที่ทำให้สามารถโกงความตายได้ถึง สาม ครั้งต่อหนึ่งภารกิจอีกด้วยล่ะครับ แม่ เรียกได้ว่าครบเครื่องเลยจริงๆนะครับสำหรับตัวละคร Warframe ตัวนี้เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วหากมีใครสักคนมาถามลุงแมวว่า ลุงแมวครับ ลุงแมวครับ ผมเป็นมือใหม่ ควรจะบิว Warframe ตัวไหนมาใช้งานดี ลุงแมวก็จะตอบกลับไปในทันทีเลยนะครับว่า ก็ท่านเทพ Wukong ไงล่ะไอ้น้อง แล้วก็จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาสาระทั้งหมดในคลิปนี้ หากใครชอบเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดสมัคร Member เพื่อเป็นกำลังใจให้กับลุงแมวในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปด้วยนะครับ และสำหรับในตอนนี้นั้น ลุงแมวก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคน บาย เมียว